เฟมเอานกมาแล้วนะ ทุกคนเอา skin ที่เราใช้แบบปกติมาเลยนะ สามศูนย์สองแปดหกสามเก้าค่ะ สามศูนย์สองแปดหกสามเก้ามาได้เลย มั่วละอ่ะเหรอ มีแฟนแล้วก็ไม่มาอยู่ด้วยไง รู้รู้รู้ แก๊งนี้จะคว้า Booyah ได้หรือเปล่านะคะ ทุกคนมาดูกัน หนูบิวมาแล้วสวัสดีครับ มีแต่ปอแค่นั้นละ สวัสดีครับต้นหนึ่งสวัสดีด้วยนะท่านครับ อุ้ยจริงไหมนี่ แบกเลยแบกเลย ปอ ปอว่าพี่ทอนไปไหนหรอ เล่นเกมกับผู้ชายปะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เฟมมาแปดโมงนะคะ ไม้ทันเดอร์ ขอบคุณดาวอีกสิบดวงจากพี่แม็กซ์นะคะ ขับรถกลับบ้านแป๊บได้เลยค่ะ เดินทางปลอดภัยครับไอ้เต้า ถ้าผมเข้าทันอาจจะที่หนึ่ง ชัวร์แม้ขอบคุณ ยี่สิบสาม ดวงจากฮาร์ดี้ครับ กด sub แล้วขอ ยู ไอ ดี หน่อยนะ แต่เฟมปักหมุดไว้ก่อน ขอขอ ยู ไอ ดี หน่อยนะคะ ปอกับเอมฝากดึงฮาร์ดี้เข้าแชทด้วยนะคะเฟมนึกว่าฮาร์ดี้เป็นคนต่างชาติตลอดเลย อยู่ตลอดถ้าตื่นอะ <laughs> ไออ้วนเอ้ย อูไม่อ้วน มาช่วยเปย์หน่อยเร็ววันนี้แจกเยอะเลยอะมาช่วยเปย์หน่อยเร็ว ขอบคุณดาวสิบดวงจากไอโตครับ ไม่ทันอีกแล้วอ่ะ โตจะเล่นเหรอ เดี๋ยวเชิญไป เดี๋ยวเชิญไป โมโมวันนั้นพี่เฟรมไม่อ่าน เอมเลยออก เอาเหรอ งอนบ่นะ ตืดตืดตืดตีนี้จะคว้า Booyah ได้หรือเปล่าทุกคนมารอลุ้นกันครับ อุ้ย อันนั้นก็ใช่อีกแหละ <laughs> โอ้ มีคนงอนครับ มีคนงอนครับ ได้ออกจากห้องละ เป็นยังไงบ้าง ทำอะไรอยู่ อุ้ยเพื่อนโดนยิง มองไม่เห็น
มันตายแล้วพี่ฟิล์ม
อ้าวเหรอ ทำไมตายเร็วจัง เรามันตึงใช่ไหม
ใช่
เอ้าอย่าเพิ่ง โอ้โห เข้าหัวไปแล้วไม่ตายได้ไงอ่ะ พวกนั้นน่ะ มีสองตัวเลยนะน่ะ อ้าว ไม่เห็น เอ้า อู้แดงเถือกโปนั่นน่ะ มีผู้หญิงอีกตัวหนึ่ง มีผู้หญิงอีกตัวหนึ่ง นู่น ดาวแล้วครับ ไม่ มันมีอีกตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวนั้นนะที่เฟรมเห็นนะ หรือว่าตัวนั้น
ไม่ใช่ตัวเลยครับเป็น
ใช่ใช่เป็นผู้หญิงอ่ะ
ที่เป็นผู้หญิงใส่กล้ามทอง
ใช่ใช่ไม่รู้หายไปไหนอ่ะ มีเฟรมมีสามร้อยอ่ะ มีใครมีอีกปะ
ที่หกร้อยพี่เฟรมจะไปชุบ
โอเคครับ แดงเถือกโปนะน่ะโปนะน่ะหมายถึงเฟรมน่ะโป นั่นไงเห็นจุดแล้วเขาอยู่ตรงนู้นปะวะ ฟุกสวัสดีด้วยครับ
เขาไปชุบเพื่อนแน่เลย
ก็อาจจะเป็นได้นะเฟรมว่า มาแล้วครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อเฟรมครับ ผมเข้าไปเล่นได้ไหม เพราะว่าผมได้รางวัลแล้ว เล่นได้ครับ แต่ว่าไม่ต้องเอารางวัลไง แชร์รางวัลให้เพื่อน แต่ว่าห้องใหญ่ก็รับได้ปกตินะ ตึงเกิน มาดูกันว่าตี้นี้จะคว้าบูย่าได้หรือเปล่า เขาน่าจะทำได้นะฉันรู้สึก จริงๆตี้ที่เราก็ทำได้แหละ
มีคนตั้ง
แต่ว่าเขาเขาติดเล่นไปนิดนึงอะ
มีคนตั้งกับระเบิดไว้
พี่เฟรมไม่เห็นดาว เห็นแล้วอ่านแล้ว เดี๋ยวเชิญไปไง
อุ้ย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 ด้านหลังพี่เฟรมอยู่ด้านหลัง
อยู่ด้านหลังเหรอ ด้านหลัง
ไม่ ไม่มีคนละตัวคนละตัว
เราตายยังอ่ะ ยังไม่เห็นอะไรเลย
ยังยัง มันกำลังอยู่หลังต้นไม้หรือเปล่า ใช่ไหมหรือ
ด้านหลัง
โอ้ยนี่มันมาแล้วไง
น่าจะเพิ่งลงมาแหละมั้ง
เราจะ นี้ตรงนี้
แชร์แล้วแต่เขาไม่ทัน สาธุใครแชร์วันนี้ขอให้เขาทันทุกผู้ทุกคน
มันอยู่บ้านไหมด้านตรงนี้พี่เฟรมตรงนี้
สองรอบพี่เฟรมบอกอ่าน อ่านแล้วมีอีกเหรอ มีอีกอันหนึ่งเหรอ ได้ได้เดี๋ยวอ่าน
โอ้ยโอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีดาวเลยเนาะ
โยนระเบิดลงไป
มีตัวไกลด้วยเหรอ เหมือนเฟยจะเห็นมีตัวไกลๆ หรือว่าไม่มี อ๋อเขาลงน้ำไปแล้วนะ
ตายหรือยัง
อ้าวไม่โดน
ไอ้ลง
สม ไอ้ลอบกัด
Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame,
จี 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 พี
อ้าวพี่แซมไป
จ๋า
เมื่อกี้พี่แซมเดิน
ห้าร้อยครับขออนุญาตตอบแทนใช่เลยครับ เก้าร้อยหกสิบแล้วค่ะทุกคน อีกสี่สิบไลค์นะ กดไลค์กันช้าไปนิดนึง มาช้าอีกแล้ว รู้ตัวด้วย ไม่ต้องให้บอกเลยนะ ผมเบอร์สองครับ เอาบูย่าเอาบูย่า พี่แฟมใช้ยาสีฟันอะไรอาบน้ำครับ ใช้เอ่อโอโม่ค่ะ ยาสระผมโอโม่
ยาสีฟันอาบน้ำ
เราควรจะไปอยู่จุดไหนอะ สวัสดีจิรพัฒน์ครับที่รัก ไอ้เต้า
ชุดชุดนี้น่ากินมาก
ใช่ มีเฟรนช์ฟรายที่ขาด้วยอ่ะ น่ากินเกิน นี่ชุดหรืออาหารคะเนี่ย ดูเฟรนช์ฟรายที่ขาดิ มีซอสด้วยนะ ซอสพริก
กระเป๋าเป็นเฟรนช์ฟราย
มีคนชุบกันเหรอนั่น มีคนชุบกันแต่ว่ายังไม่เฉด พี่ว่าไงครับธันวา สวัสดีธันวาด้วยนะ
เอ้ย
หนึ่งพันไลค์เดี๋ยวเราสร้างห้องกันนะครับ
ถ้าไปไม่ทัน
อุ้ย
ถ้าไปไม่ทัน
ยังไม่เจ็บหรอก
ไปไม่ทันก็ดักวง เราลงดีด้วย
ตายแล้วแต่ว่าไม่มีเลือดเดี๋ยวเฟรมเอาเลือด
เฟรมมัน พี่เฟรมด้านหลังมี
ขอไปพันยาแป๊บนะ
Follow me.
ตอนนี้เราดักวงอยู่
มีฉลามอยู่ซ้ายมือ
เอาสกายต่อเลย
ไม่ใช่ซ้ายสิขวา ดูผิดอ่ะ เขาน่าจะมีแค่พวก อู้ โดนซองชาร์จ มีตัวไกลด้วยนะ
โอ้ยอยู่ไม่
I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I
อยู่ไม่ได้แล้ว
that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back.
เสียจุย
I'ma go cause something, can't stop this.
เสียใจ ไม่เคยทันเลย สู้ๆครับ ทำไมพี่ขาวจังคะกินโอโม่เหรอคะ ใช่ โอโม่มีสองรส มีซากุระกับต้นตำรับ แต่แนะนำให้กินต้นตำรับนะ มันจะได้ไม่คัน <laughs> สวัสดีบอมครับ สวัสดีครับ เสียดาย อุตส่าห์ฟาร์มของมาตั้งเยอะเนาะ ต่อเลยทุกคนต่อเลยตี้นี้จะพาเรา Booyah ได้หรือเปล่านะครับ อุ้ยเฟรมมาลงตรงไหนเนี่ย คุยมีคนเก็บศพอะไรอยู่ตรงนั้นด้วย สวยแล้วไงทุกคน โอ้โห คนเพียบ เตรียมจะทำยังไงดีอ่ะ ศพนั้นขอให้มีของเถอะนะ
ไม่มีเหรียญแล้ว
เฟรมก็ไม่มีอ่ะ ถ้าเป็นผู้ชายพี่จะทำอะไรเป็นอย่างแรก มีเมียสักสองคนก่อน ซ้อมซ้อม อยากมีเมียมานานแล้ว เล่นกิจกรรมไหม โอ้ยตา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 ยอึ๊บ โอเค เล่นค่ะเล่น
โอ้ย
เฟรมมีเหรียญสามร้อยเองอ่ะ
เดี๋ยวพี่
ต้องไปหาเหรียญเพิ่มอ่ะ
เดี๋ยวพี่เฟรมคนเดียว
อ้าวเหรอ เฮ้ย มีคนยิงเฟรม สวยแล้ว ยี่สิบต่อ สิบเก้าต่อหนึ่งทุกคน
เอ้ยด้านหน้ามีตัว สองตัวเลย
สองตัวเลย
มันเล่นซองชาร์จ
เดี๋ยวเราไปจอบหลอยเขาดีกว่า อุ้ย โอ้โห ติดพิษ
พี่เฟรมมันเล่นซองชาร์จนะ เฟรมเข้าบ้าน
โอ้โห ติดพิษไม่หยุดอ่ะ ตื้อดื้อดึด ตื้อดื้อดึด
อาจจะที่หนึ่งก็ได้
<laughs> อาจจะที่หนึ่งก็ ทำไมเสียงมันมันอ่อนขนาดนั้นนะ
โอ้โห มากันเต็มเลย
อ้าวเข้าไม่ได้
เกือบไม่ทัน
I just wanna
มันมาแล้วพี่เฟรมระวัง
stay on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back,
พี่เฟรมระวัง
till the hits coming all caps. I ain't gonna lay back,
โดนระเบิดจะบ่ตายวันนี้
ain't nobody like that.
พี่เฟรมระวังโดนมือเท้านะ
ไม่มียาแล้วว่ะ
I'm sick of being cautious, I'ma go cause anything can't stop this. I'ma steal everybody's name, call it shoplift. Sick of hearing
พี่เฟรมมีสาม
Taste the pain,
ใช่เฟมมีหกร้อยแล้ว แต่ว่าไปไม่ได้เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
มันอยู่ในบ้าน
ใช่เขาต้องรอเฟมอยู่ข้างหน้านี่แหละ
ว้ายแล้วก็
ทุกคนขอโทษ เป็นความหวังให้ใครไม่ได้เลยอะ
บวกศูนย์
<laughs> เสียงใครอะเสียงไอ้เต้า บวกแปด มาทุกคนใครพร้อมเล่นสร้างห้องแล้วนะคะ หัวใจรัวๆมาเลย กติกาตามนี้เลยนะคะ แต่งกายด้วยชุดสีแดงนะ เลขห้องจะถูกบอกหลังจากที่ห้องสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเรียบร้อยแล้วเข้าเลขทีมมาเลย เฟมขอหกคิวนะคะ พร้อมลำดับที่หนึ่งเอาไปเลยห้าร้อยเพชร ส่วนภารกิจบูย่าเนี่ยเดี๋ยวค่อยแจกต่อนะคะ เดี๋ยวเอากิจกรรมใหญ่ไปก่อนมา กิจกรรมใหญ่ก่อนเลยนะ ใครพร้อมเล่นแล้วกดเลขเก้ามาครับ กินหนมอยู่ อวดพี่เฟม กดเลขเก้ามารัวๆเลยค่ะ กดเลขเก้ามานะ พร้อมหัวใจด้วยนะคะ ขอบคุณครับสำหรับหัวใจนะ ขอบคุณครับเต้าคุณ
พี่เฟรม
ครับว่าไงนะ
เป็นกีตาร์ครับ
เว้นตาหนึ่งครับ แต่ว่าสร้างห้องใหญ่เข้ามาได้เลย ขอบคุณหัวใจจากเต้าพีด้วยครับ ขอบคุณครับไอ้เต้ามาต่อเลย ใส่ชุดสีแดงนะคะ พร้อมแล้วกดเลขเก้ามาได้เลย เตรียมตัวนะ อืม ทุกอย่างจำกัดหมดเลยนะคะ ไม่ให้ขับรถนะ เต็มตัว ฮึบ เดี๋ยวขอเชิญซับก่อน เอ้า เชิญผิด เชิญผิด ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะ เชิญผิด <laughs> เชิญไทยแบร์ผิด